จะมีผักอันนี้อันนี้ลดราคาราคาเท่านี้คือเขาจะแจ้งเรามาไงคะพี่สุก็จะดูแล้วว่าเขาจะแจ้งมาในเมลใช่ไหมคะแล้วก็จะไปซื้อในวันนั้นอะไร ทานข้าวด้วยกัน วันนี้ แบบง่ายๆค่ะทุกคนค่ะเบคอนธัญพืชนะคะ พี่สุน่ะชอบทานอะไรมากมาย วันนี้มีใบมิ้นท์ด้วยค่ะ ทานอะไรมากมาย วันนี้มีใบมิ้นท์ด้วยค่ะ อันไหนที่ไม่มีในบ้านเราอ่ะเราถึงจะไปซื้ออะไรประมาณนั้นนะคะทุกคนค่ะมะเขือเทศมา มะเขือเทศก็ลดราคา <laughs> คือ ดีหน่อยนะคะซุปเปอร์ที่นี่นะคะเวลาเขา ได้ วันอังคารเนี่ยหรือว่าวันพฤหัสหรือวันศุกร์เนี่ยอันไหนที่ไม่มีในบ้านเราอ่ะเราถึงจะไปซื้ออะไรประมาณนั้นนะคะทุกคนค่ะว่า วันอังคารเนี่ยหรือว่าวันพฤหัสหรือวันศุกร์เนี่ยว่า วันอังคารเนี่ยหรือว่าวันพฤหัสหรือวันศุกร์เนี่ยไอ้ผักมาเยอะเขาก็จะ ลดราคาอะไรประมาณนี้เพราะว่าเขาซื้อมาถูกเขาก็จะมา ขายให้เราถูกอะไรประมาณนี้นะคะ พี่สุก็จะเรียกติดปากแห้งหรือว่าอาหารสดอะไรประมาณนี้เขาจะแจ้งเรามานะคะว่าวันนี้มีอะไรลดบ้างผลไม้อะไรลดผักอะไรลดอะไรประมาณนี้ค่ะ ราคาพิเศษเท่านั้นประมาณ 2-3 กิ่งค่ะ 2-3 ยอด หอม แล้วก็ข้าวสวยเรา ส่วนผักเราก็มาเหมือนเดิม1สวนค่ะทุกคนค่ะหลากหลาย เพราะว่าเป็นของลดราคาไม่ใช่ว่าของลดราคานะคะเขาจะมาสดๆนะคะแล้วก็จะเป็นแบบว่า เราเป็นสมาชิกใช่ไหมคะเขาก็จะแบบนัดเราว่า แล้วก็ มะเขือเทศค่ะ เมื่อวานก็ไปตลาดมา ก็จะแห้งหรือว่าอาหารสดอะไรประมาณนี้เขาจะแจ้งเรามานะคะว่าวันนี้มีอะไรลดบ้างผลไม้อะไรลดผักอะไรลดอะไรประมาณนี้ค่ะ ราคาพิเศษเท่า วันอังคารเนี่ยหรือว่าวันพฤหัสหรือวันศุกร์เนี่ยว่าเป็นของลดราคาไม่ใช่ว่าของลดราคานะคะเขาจะมาสดๆนะคะแล้วก็จะเป็นแบบว่า เราเป็นสมาชิกใช่ไหมคะเขาก็จะแบบนัดเราว่าแล้วก็ มะเขือเทศค่ะ เมื่อวานก็ไปตลาดมา ก็จะแห้งหรือว่าอาหารสดอะไรประมาณนี้เขาจะแจ้งเรามานะคะว่าวันนี้มีอะไรลดบ้างผลไม้อะไรลดผักอะไรลดอะไรประมาณนี้ค่ะ ราคาพิเศษเขาก็จะขายให้เราราคาถูกอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าสินค้ามันก็จะมีไม่เยอะอะไรประมาณนี้ก็พอเขาแจ้งมาเราก็ไปซื้ออะไรประมาณนี้แล้วก็จะเลือกซื้อว่าอันไหนที่มีว่า วันอังคารเนี่ยหรือว่าวันพฤหัสหรือวันศุกร์เนี่ย ทานข้าวด้วยกัน วันนี้ แบบง่ายๆค่ะทุกคนค่ะเบคอนธัญพืชนะคะ พี่สุอะชอบนี่เท่านี้อะไรประมาณนี้ค่ะเขาจะแจ้งมานะคะแล้วก็จะมีสัปดาห์ละครั้งอะไรประมาณนั้นค่ะทานข้าวไม่ได้แล้วมัวแต่โม้ อันไหนถูกนะคะช่วงที่ลดราคาก็ซื้อมาตุนเอาไว้นะคะแล้วก็ได้กินผักหลายชนิดด้วยนะคะทุกคนค่ะ มาค่ะไม่พูดพร่ำจะมีผักอันนี้ลดราคาราคาเท่านี้คือเขาจะแจ้งเรามาไงคะพี่สุก็จะดูแล้วว่าเขาจะแจ้งมาในเมลใช่ไหมคะแล้วก็จะไปซื้อในวันนั้นอะไรทำเพลงนะคะลุยค่ะ หิว ว่าจะจบภารกิจแต่ละวันนะคะทุกคนค่ะก็จะได้ทานอาหารไม่ค่อยตรงเวลาเลยแหละ อันไหนที่ไม่มีในบ้านเราอ่ะเราถึงจะไปซื้ออะไรประมาณนั้นนะคะทุกคนค่ะอันไหนที่ไม่มีในบ้านเราอ่ะเราถึงจะไปซื้ออะไรประมาณนั้นนะคะทุกคนค่ะของที่นี่ลดราคาก็คือเป็นลดราคาแบบว่า เหมือนเขาไปได้จากพ่อค้าส่งมา ได้ราคาถูกมาอันไหนถูกนะคะช่วงที่ลดราคาก็ซื้อมาตุนเอาไว้นะคะแล้วก็ได้กินผักหลายชนิดด้วยนะคะทุกคนค่ะ มาค่ะไม่พูดพร่ำใบมิ้นท์นี่ก็แพงเหมือนกันนะทุกคนค่ะ บางวันเขาลดราคา บางสัปดาห์ค่ะบางสัปดาห์เขาลดราคา ก็จะอันไหนถูกนะคะช่วงที่ลดราคาก็ซื้อมาตุนเอาไว้นะคะแล้วก็ได้กินผักหลายชนิดด้วยนะคะทุกคนค่ะ มาค่ะไม่พูดพร่ำอะไรมากมาย วันนี้มีใบมิ้นท์ด้วยค่ะ แล้วก็ มะเขือเทศค่ะ เมื่อวานก็ไปตลาดมา ก็จะแห้งหรือว่าอาหารสดอะไรประมาณนี้เขาจะแจ้งเรามานะคะว่าวันนี้มีอะไรลดบ้างผลไม้อะไรลดผักอะไรลดอะไรประมาณนี้ค่ะ ราคาพิเศษเท่าใบมิ้นท์นี่ก็แพงเหมือนกันนะทุกคนค่ะ บางวันเขาลดราคา บางสัปดาห์ค่ะบางสัปดาห์เขาลดราคา ก็จะแล้วก็ มะเขือเทศค่ะ เมื่อวานก็ไปตลาดมา ก็ได้ เอาอาหารที่อร่อยๆเข้าไปในร่างกายก็พอแล้ว แล้วก็อิ่มก็พอแล้ว นั่นแหละค่ะชีวิตมนุษย์ไม่ต้องประมาณนี้นะคะซื้อมาตุนเอาไว้บางทีก็อาจจะเป็นสัปดาห์ละครั้งอะไรประมาณนี้นะคะ นี่แหละค่ะที่มาที่ไปว่าทำไมพี่สุซื้อแต่ของลดราคาของประมาณนี้นะคะซื้อมาตุนเอาไว้บางทีก็อาจจะเป็นสัปดาห์ละครั้งอะไรประมาณนี้นะคะ นี่แหละค่ะที่มาที่ไปว่าทำไมพี่สุซื้อแต่ของลดราคาของทำเพลงนะคะลุยค่ะ หิว ว่าจะจบภารกิจแต่ละวันนะคะทุกคนค่ะก็จะได้ทานอาหารไม่ค่อยตรงเวลาเลยแหละ แล้วก็ข้าวสวยเรา ส่วนผักเราก็มาเหมือนเดิมหนึ่งสวนค่ะทุกคนค่ะ หลากหลาย เพราะว่าเป็นของลดราคา ไม่ใช่ว่าของลดราคานะคะเขาจะมาสดๆนะคะแล้วก็จะเป็นแบบว่า เราเป็นสมาชิกใช่ไหมคะเขาก็จะแบบนัดเราว่าประมาณ 2-3 กิ่งค่ะ 2-3 ยอด หอม ไม่เป็นไรเนาะ ก็ถือว่า ได้ทำเพลงนะคะลุยค่ะ <laughs> หิว ว่าจะจบภารกิจแต่ละวันนะคะทุกคนคะก็จะได้ทานอาหารไม่ค่อยตรงเวลาเลยแหละ <laughs> อันไหนที่ไม่มีในบ้านเราอะเราถึงจะไปซื้ออะไรประมาณนั้นนะคะทุกคนค่ะทำเพลงนะคะลุยค่ะ <laughs> หิว ว่าจะจบภารกิจแต่ละวันนะคะทุกคนค่ะก็จะได้ทานอาหารไม่ค่อยตรงเวลาเลยแหละ <laughs> นี่เท่านี้อะไรประมาณนี้ค่ะเขาจะแจ้งมานะคะแล้วก็จะมีสัปดาห์ละครั้งอะไรประมาณนั้นค่ะทานข้าวไม่ได้แล้วมัวแต่โม้ <laughs> ใบมิ้นท์นี่ก็แพงเหมือนกันนะทุกคนค่ะ บางวันเขาลดราคา บางสัปดาห์ค่ะบางสัปดาห์เขาลดราคา ก็จะว่า วันอังคารเนี่ยหรือว่าวันพฤหัสหรือวันศุกร์เนี่ยจะมีผักอันนี้อันนี้ลดราคาราคาเท่านี้คือเขาจะแจ้งเรามาไงคะพี่สุก็จะดูแล้วว่าเขาจะแจ้งมาในเมลใช่ไหมคะแล้วก็จะไปซื้อในวันนั้นอะไรว่า วันอังคารเนี่ยหรือว่าวันพฤหัสหรือวันศุกร์เนี่ยของที่นี่ลดราคาก็คือเป็นลดราคาแบบว่า เหมือนเขาไปได้จากพ่อค้าส่งมา ได้ราคาถูกมานี่เท่านี้อะไรประมาณนี้ค่ะเขาจะแจ้งมานะคะแล้วก็จะมีสัปดาห์ละครั้งอะไรประมาณนั้นค่ะทานข้าวไม่ได้แล้วมัวแต่โม้ <laughs> เขาก็จะขายให้เราราคาถูกอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าสินค้ามันก็จะมีไม่เยอะอะไรประมาณนี้ก็พอเขาแจ้งมาแล้วก็ไปซื้ออะไรประมาณนี้แล้วก็จะเลือกซื้อว่าอันไหนที่มีละประมาณ 2-3 กิ่งค่ะ 2-3 ยอด หอมเขาก็จะขายให้เราราคาถูกอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าสินค้ามันก็จะมีไม่เยอะอะไรประมาณนี้ก็พอเขาแจ้งมาแล้วก็ไปซื้ออะไรประมาณนี้แล้วก็จะเลือกซื้อว่าอันไหนที่มีเหมือนกับพวก เขาเรียกอะไรของใช้ประจำวันจะเป็นพวกกระดาษทิชชู่เป็น อะไร หลายๆอย่างอ่ะทั้งอาหารแช่แข็งหรืออาหารแห้งแล้วก็ มะเขือเทศค่ะ เมื่อวานก็ไปตลาดมา ก็ได้เอาอาหารที่อร่อยๆเข้าไปในร่างกายก็พอแล้ว แล้วก็อิ่มก็พอแล้ว นั่นแหละค่ะชีวิตมนุษย์ไม่ต้องจะมีผักอันนี้อันนี้ลดราคาราคาเท่านี้คือเขาจะแจ้งเรามาไงคะพี่สุก็จะดูแล้วว่าเขาจะแจ้งมาในเมลใช่ไหมคะแล้วก็จะไปซื้อในวันนั้นอะไรของที่นี่ลดราคาก็คือเป็นลดราคาแบบว่า เหมือนเขาไปได้จากพ่อค้าส่งมา ได้ราคาถูกมาแห้งหรือว่าอาหารสดอะไรประมาณนี้เขาจะแจ้งเรามานะคะว่าวันนี้มีอะไรลดบ้างผลไม้อะไรลดผักอะไรลดอะไรประมาณนี้ค่ะ ราคาพิเศษเท่าใบมิ้นท์นี่ก็แพงเหมือนกันนะทุกคนคะ บางวันเขาลดราคา บางสัปดาห์ค่ะบางสัปดาห์เขาลดราคา ก็จะว่าเป็นของลดราคาไม่ใช่ว่าของลดราคานะคะเขาจะมาสดๆนะคะแล้วก็จะเป็นแบบว่า เราเป็นสมาชิกใช่ไหมคะเขาก็จะแบบนัดเราว่ามะเขือเทศมา มะเขือเทศก็ลดราคา <laughs> คือ ดีหน่อยนะคะซูเปอร์ที่นี่นะคะเวลาเขา ได้ผักมาเยอะเขาก็จะ ลดราคาอะไรประมาณนี้เพราะว่าเขาซื้อมาถูกเขาก็จะมา ขายให้เราถูกอะไรประมาณนี้นะคะ พี่สุก็จะเรียกติดปากใบมิ้นท์นี่ก็แพงเหมือนกันนะทุกคนคะ บางวันเขาลดราคา บางสัปดาห์ค่ะบางสัปดาห์เขาลดราคา ก็จะทำเพลงนะคะลุยค่ะ <laughs> หิว ว่าจะจบภารกิจแต่ลดบ้างผลไม้อะไรลดผักอะไรลดอะไรประมาณนี้ค่ะ ราคาพิเศษเท่าใบมิ้นท์นี่ก็แพงเหมือนกันนะทุกคนคะ บางวันเขาลดราคา บางสัปดาห์ค่ะบางสัปดาห์เขาลดราคา ก็จะว่าเป็นของลดราคาไม่ใช่ว่าของลดราคานะคะเขาจะมาสดๆนะคะแล้วก็จะเป็นแบบว่า เราเป็นสมาชิกใช่ไหมคะเขาก็จะแบบนัดเราว่ามะเขือเทศมา มะเขือเทศก็ลดราคา <laughs> คือ ดีหน่อยนะคะซูเปอร์ที่นี่นะคะเวลาเขา ได้ผักมาเยอะเขาก็จะ ลดราคาอะไรประมาณนี้เพราะว่าเขาซื้อมาถูกเขาก็จะมา ขายให้เราถูกอะไรประมาณนี้นะคะ พี่สุก็จะเรียกติดปากใบมิ้นท์นี่ก็แพงเหมือนกันนะทุกคนคะ บางวันเขาลดราคา บางสัปดาห์ค่ะบางสัปดาห์เขาลดราคา ก็จะทำเพลง